3 คาถามหาเศรษฐีสวดแล้วรวย ผู้ที่ต้องการโชคลาภเงินทองเพิ่มพูนคูณทวี ให้สวด3พระคาถานี้ คาถาแรกคาถาบูชาเงินทอง ให้ตั้งนะโม3จบ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพเสนหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ จะท่อง3จบ5จบ7จบหรือมากกว่านี้ก็ได้ ยิ่งท่องมาก ยิ่งเป็นสิริมงคล เป็นของโบราณ ใช้สวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง บังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง เพิ่มพูนคูณทวี คาถาที่2คือคาถามหาลาภ ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องนะมามีมามหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจฉายะ อิติมีมานะมามิหัง คาถามหาลาภนี้ ใช้สวดภาวนาเป็นประจำ ก็จะเกิดบังเกิดโชคลาภ ราวปาฏิหาริย์ คาถาที่3คาถาเสริมทรัพย์ คาถาเสริมทรัพย์ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ใช้สำหรับสวดภาวนาก่อนนอน3จบ ตื่นเช้า3จบ เวลาใส่บาตรจบขันข้าวอีก1จบ แล้วให้ระลึกถึงพระศรีรัตนตรัยและพระปัจเจก โพธิสัตว์เจ้า อย่าได้เว้น นอกจากนั้นว่างเมื่อไรท่านก็ให้ท่องเมื่อนั้นจะบังเกิดโภคทรัพย์อย่างมากมาย ให้ตั้งนะโม3จบแล้วท่อง พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม จะท่อง3จบ5จบ7จบ หรือยิ่งท่องเยอะก็ยิ่งเป็นมงคล ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี หมั่นสวดมนต์ภาวนาท่องพระคาถาอยู่เป็นประจำ โชคดีทุกท่านค่ะ